ผมอยากได้กระบองไคโด V2 อ่ะ โอ้ต้องฟังเสียงด้วยเผื่อจะเลมา เฮ้ยเผื่อมองกูได้หรอ ไม่กระดูก โอ้ขอให้ได้ลูกแก้วนะเด็ก โอ้ ถ้าไม่ได้ไม่เป็นอะไรหรอก เราต้องใช้ตลอดเวลาด้วยว่ามีไอ้กี่ไหม เฮ้ยคนนั้นดูน่ น่าสงสัย เฮ้ยน่าสงสัยว่ะ มาตีบูกัน ก็มันไม่อยู่อย่างนี้แหละ ผมจำได้ รู้หมด เคยเล่นมาก่อนไง ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่น่าจะไม่เจอ ตีเข้ามือทำไม ถ้าใครถามอะ ไม่ต้องรู้หรอก ที่ซีอยู่ไหน ไม่ใช่ โอ้มันแย่มาอยู่ตรงนี้ ความจริงแล้วต้องเรียกว่าประมาณสัก750ไม่ถึง2,000ด้วย อีตัวที่หวังมันใช้ได้นะ เพราะดาบบุกมันฟาร์มง่ายดี ถ้าไม่มี skill ไม่ได้ ตีเป็น เดี๋ยวมันไม่โดน ได้แต่ตะไคร่น้ำอะ อะไรอ่ะ ไฮเดอร์ เรียกตรงไหนไปทางไหน ผมก็วิตตี้กับบนสายฟ้า โอ้ผลโมจิอะครับบล็อกฟุต ถ้าผมไปแล้วมันจะเป็นยังไงอะ มันกรอบพี่มันใช่ไหม มี AK2 ให้ มันอยู่ไหน อยู่ไหนวะ ต้นไม้ ผมเจอต้นไม้แต่คุยไม่ได้ ผมไม่มีลบโค้ดอะ รับหน่อยเขาจะให้อะไร แม่เหล็ก สั่น สายฟ้า ทอง ให้แค่นี้ ไม่เอา มีแต่คนหน้าไปอ่ะ ไปตามอ่ะ